หนึ่งลุงป้อมลุงตู่ออกทีวีเลยขอบคุณประชาชนผมทำงานมาพอแล้วนะขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่ได้รับเลือกความไว้วางใจจากประชาชนจงมีความสมานสามัคคีจงเห็นแก่บ้านเมืองเถอะแล้วท่านสวทั้งหลายที่ถูกเข้าใจว่าผมสั่งได้ผมก็ขอยืนยันว่าท่านเหล่านี้มีอิสระทุกคนถ้าเพื่อถ้าก้าวไกลได้คิดอีกคน บอกโอเคผมแขวนหนึ่งหนึ่งสองเอาความเกลียดชังออกไปแล้วเอาความหวังมาให้ประชาชนบอกกันเลยพูดเลยรู้ไปด้วยประชาธิปไตยมันเกิดจากความเกลียดชังไม่ได้ผมน่ะมือทำสำนวนยึดทรัพย์คุณทักษิณผมขึ้นกปปสแต่มันจบไปแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ วันนี้คงจะต้องรบกวนท่านอาจารย์ฉายฉากทัศน์หลังจากนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยมันเข้มข้นขึ้นมันพลิกขั้วแต่บางคนก็บอกว่าไม่เกินคาดการณ์เลยเนื้อเรื่องต้องมาเช่นนี้อยู่แล้ว อาจารย์มีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราเลือกบนความเกลียดชังถ้าเกลียดสองลุงก็มาทางนี้เดิมทีก้าวไกลก็ประกาศ มีลุงไม่มีเราตอนนี้ฝ่ายเพื่อไทยพอคะแนนถ้าทางชักจะไม่ดีก็เอาเขาด้วยก็เลยบอกว่าไม่มีลุงก็ไม่มีเพื่อไทย
ค่ะ
แต่การอีกฝ่ายนึงก็ใครไม่อยากแก้หนึ่งหนึ่งสองก็มาทางนี้ใครไม่เอาก้าวไกลก็มาตรงนี้ แต่ถามว่าที่มาตรงนี้เนี่ยที่มาเลือกก้าวไกลเนี่ยด้วยความเกลียดลุงเนี่ยคุณคุณคิดว่าก้าวไกลดียังไงเห็น ด้วยยังไงคุณชอบอะไรเนี่ยไอ้การที่เลือกแบบจะเกลียดใครดีเนี่ยมันก็ลามปามมาถึงจนหลังเลือกตั้งเนี่ยหลังเลือกตั้งนี่แทนที่ ที่ผมตอนผมเด็กๆเพิ่งวัยรุ่นเนี่ยอาจารย์คึกฤทธิ์มีแค่สิบแปดเสียงก็เป็นนายกได้มันไม่มีค่ายอ่ะท่านคุยได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่พอเรามีค่ายแล้วเนี่ยมันก็เลยบล็อกกันเองก็เลยต้องมาเพื่อไทยกับก้าวไกลก็เลย ต้องมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันอีกฝ่ายก็ก็ถูกผลักไปอยู่กลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีวุฒิอยู่ตรงกลางเนี่ยเสียงวุฒิก็เลยกลายเป็นเสียงตัดสินคือตอนนี้ขยายไปหาหาภูมิใจไทยเนี่ยก้าวไกลยอมไหมภูมิใจไทยยอมไหมเพื่อไทยยอมไหมติดอะไรกันอยู่ตอนเลือกตั้งคุณไปหาเสียงแบ่งข้างไว้ประชาชนก็เลยถูกแบ่งไปด้วยแต่พอหลังเลือกตั้งแล้วก็เลยคุยกันไม่ได้ตัวเลขมันเลยล็อกหมดเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นอกุศลมูลจากความเกลียดชังกับการแบ่งพวกที่สร้างกันไว้ในสังคมแล้วพอเลือกตั้งแล้วก็เอาตัวนี้เป็นสรณะพอหลังเลือกตั้งแล้วก็เลยยังไปไม่ได้จนบัดนี้
ถ้าเช่นนั้นค่ะอาจารย์ในเมื่อสถานการณ์ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าการเสนอญัตติซ้ำเป็นชื่อคุณพิธาเนี่ยทำไม่ได้ชัดเจนเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ชื่อแคนดิเดตนายกย่อมจะต้องไม่ใช่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ถ้าเอาพรรคอันดับสองก็จะเป็นสามคนแคนดิเดตเพื่อไทย ซึ่งหลายคนก็มองว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่ในสมการจะตั้งรัฐบาลเนี่ยก็คงจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแน่ๆอาจารย์มองว่าการฉีก เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมสามารถเกิดขึ้นได้ไหมหรือควรจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์คะ
ผมไม่รู้เกิดได้ไม่ได้นะแต่มันควรจะเกิดมันควรจะสำนึกกันทั้งประเทศทั้งนักการเมืองด้วยทั้งคนที่เลือกฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ไปแล้วเนี่ยเราเราเรามาถูกอะไรแบ่งออกจากกันเนี่ยแล้วเราก็มาจ้องถ้าผมเลือกก้าวไกลผมก็มาจ้อง บอกมึงมึงอย่าไป ไปพลังประชารัฐนะเว้ยเฮ้ยอย่าผิดคำพูดนะเว้ยฝ่ายพรรค เพื่อไทยเองก็บอกเฮ้ยเราไปจับมือพลังประชารัฐเนี่ยคนที่เลือกเราเขาจะด่าหรือเปล่ามันจะเกิดเต็มถนนหรือเปล่าถ้าถ้าเรายังไม่สามารถสลายไอ้การเลือกตั้งจากความเกลียดชังได้มันก็ไม่เห็นประเทศไม่เห็นปัญหามันตรงนี้มันควรจะต้องสลายต้องต้องรู้สึกสำนึกกันทั้งหมดอ่ะบอกพอแล้ว
ฉากทัศน์หลังหลังจากวันนี้ไปเนี่ยเดี๋ยววันพฤหัสหน้าค่ะอาจารย์ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาก็จะนัดโหวตนายกกันอีกรอบหนึ่งณวันนั้นประเทศควรจะเดินหน้าได้แล้วไหมคะควรจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีให้ได้
คือคือถ้าติดกันอยู่ตรงนี้ก้าวไกลไม่ยอมถอยหนึ่งหนึ่งสองเพื่อไทยยืนอยู่ด้วยก็ไม่มีใครมาผสมดีไม่ดีวุฒิก็ไม่ยอมเลือกอีกเพราะเพราะความเกลียดมันมันยังอยู่ทั้งนั้นเนี่ยเพราะถ้าถ้าใครสลัดความเกลียดได้ก่อนบอกเอาก็เอาวะเราผิดไปแล้วเรามาติดอยู่ในอกุศลมูลตัวนี้ถ้าเพื่อไทยตัดสินใจอย่างนี้ได้ก็ไปหาภูมิใจไทยแล้วก็ถามก้าวไกลเนี่ยผมไม่เข้าภูมิใจไทยเนี่ยคุณว่าไง Yes or no ทางภูมิใจไทยก็บอกเฮ้ยถ้ามันยังถือหนึ่งถ้าเขายังยืนหนึ่งหนึ่งสองผมไม่ร่วมด้วยเพื่อไทยในฐานะอันดับสองที่จะเป็นตัวแกนก็ไปหาประชารัฐบอกร่วมกับผมได้ไหมบนเงื่อนไขว่าบิ๊กป้อมวางมือเหอะเดี๋ยวมันเกิดปัญหาผู้คนมันจะยุ่งกันไปอีกเนี่ยก็เจรจากันบนบนสลายความการแบ่งข้างแบ่งขั้วลุงป้อมเองก็ควรจะพอแล้วลุงตู่ก็วางมือไปแล้วถ้าลุงป้อมวางอีกคนตอนนี้มันก็คล่องขึ้น
ค่ะ อืม
ย้ายข้างได้สะดวกขึ้น
อาจารย์ค่ะขอขยายความคำว่าลุงป้อมเนี่ยควรจะวางมือด้วยอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยต้องทำอย่างไรคะลาออกเท่านี้เลย
ก็ผมว่าแค่แค่ประกาศว่าไม่เป็นรัฐมนตรีแต่ก็ยังเป็นขออยู่เป็นมิ่งขวัญให้ลูกๆหลานๆน้องๆเขาอยู่ด้วยกันได้สักปีสองปี
เป็นสมาชิกได้แต่ให้ลั่นวาจาออกมาว่าไม่เอาเก้าอี้รัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออเป็นประธานที่ปรึกษาอยู่เป็นเป็นสรณะหน่อยแค่นี้ก็พอ
ณวันนี้เนี่ยอาจารย์ขาดูเหมือนว่าการที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ต้องโหวตนายกได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งและหากจะโหวตได้นั้นเนี่ยก็คงจะต้องสลายขั้วเดิมแปดพรรคนั้นเสียก่อนไม่เช่นนั้นน่าจะติดล็อกและเดินหน้าต่อไปไม่ได้
มันคือมันอยู่ที่การชี้แจงบอกโอเคบ้านเมืองมีบล็อกกันอยู่อย่างนี้ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อก้าวไกลเนี่ยยังเป็นปัญหาแล้วก้าวไกลก็ไม่ยอมที่จะจะเลิกเรื่องหนึ่งแขวนเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อไทยจึงตัดสินใจที่จะสลายขั้วแล้วก็ไปจับมือกับภูมิใจไทยหรือถ้าต้องการให้เห็นว่าไม่ได้สลัดทิ้งกันง่ายๆก็ไปคุยกับภูมิใจไทยคุยกับก้าวไกลบอกเนี่ยผมจะเอาพวกคุณมาอยู่ด้วยกัน yes or no ก็พยายามแต่เลิกเลิกพูดเรื่องเรื่องแบ่งขั้วแบ่งข้างแล้วเลิกเลิกกลัวประชาชนจะมาเดินอยู่เต็มถนน
ไม่มีปัญหาโน อ่านี่แหละค่ะอาจารย์
ก็ต้องบอกประชาชนบอกให้ มันไม่ใช่เรื่องผมผมผิดคำพูดหรือผิดสัจจะอะไรนะไอ้สัจจะที่บนความเกลียดชังเนี่ยมันเป็นสัจจะที่เป็นภัย ต่อประชาธิปไตยทั้งคุณทั้งผมต้องเลิก
อาจารย์ดูแนวโน้มนะวันนี้หากว่าจะมีมวลชนที่ไม่ยอมรับแล้วออกมาลงถนนเนี่ยค่ะ คือตอนนี้มีการแบ่งเป็นแฟนคลับเพื่อไทยกับแฟนคลับแฟนคลับก้าวไกลที่ในออนไลน์จะเห็นว่าแฟนคลับสองฝั่งเนี้ยบางทีก็ขัดแย้งกันเองอยู่ ใครต้องทำหน้าที่ในการทำความเข้าใจในส่วนนี้เพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้ไม่เกิดม็อบลงถนนแล้วก็เศรษฐกิจติดขัดอีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์
ผมว่าตอนนี้ลูกบอลมันอยู่ที่เพื่อไทยถ้าเพื่อไทยสลัดขั้ว เพื่อไทยก็อธิบายเหตุผลอย่างเงี้ยผมได้คิดแล้วอย่าหาว่าผมหาอำนาจเลยแต่บ้านเมืองไปไม่ได้ถ้าเรายังมีขั้วอยู่ผมได้พยายามให้ภูมิใจไทยกับก้าวไกลอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ยังติดยังมีปัญหาสูตรนี้มันอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ก็ว่ากันไปจะเล่นโดยไม่คุยอะไรโหวตกันไปเรื่อยๆครั้งที่หนึ่งเอาไหมไม่เอาก็เปลี่ยนคนเศรษฐาไม่ผ่านเอา เอาอิงมาเอาไม่ผ่าน ไล่กันไปเรื่อยๆมันอะไรกันอ่ะ
กินเวลาไปทีละสัปดาห์ทีละสัปดาห์อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะอาจารย์
นะมันตลกเป็นตลกของโลก
เรียนถามท่านอาจารย์ว่าและหากในกรณีที่เพื่อไทยเอาล่ะอาจจะไปตกลงไปพูดคุยกับพรรคอื่นๆว่าเอายังไงดีเพื่อให้ตั้งรัฐบาลให้ได้โดยที่เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำอาจจะไม่มีก้าวไกลและในสมการนี้แต่เพื่อไทยมีความจำเป็นไหมคะอาจารย์ที่จะต้องเอ่อให้สัญญาประชาคมอะไรออกไปกับประชาชนว่าภารกิจหนึ่ง สอง สาม สี่จะทำอะไรจะเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญแล้วหรือจะทำอะไรต่อไปไหมเพื่อยืนยันว่านี่คือการยังเคารพเสียงศรัทธาการเลือกตั้งของประชาชนอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยค่ะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องถึงตรงนั้นหรอกรวมรวมกับพรรคไหนก็คุยกันให้ชัดว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องทำหรือไม่ทำเดี๋ยวก็เกิดเป็นคุมถุงชนเกิดติดกันตรงนั้นตรงนี้แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอีกเจรจาหลักๆกันให้ได้แล้วก็ร่างนโยบายร่วมกันไม่ต้องมี
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู อะไรหรอกเอาแต่ว่าประเทศมันมันต้องเดินหน้าแล้วขั้วต้องเลิกก็อยู่แค่นี้
อาจารย์คะอาจารย์คิดว่าการตั้งรัฐบาลมันควรจะจบภายในเมื่อไหร่คะมันจะต้องจบภายในเมื่อไหร่และต้องมีกระบวนการอะไรตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยควรจะ คุยแล้วไหมคะเดินหน้าเจรจาให้จบก่อนถึงวันโหวตยี่สิบเจ็ดไหมคะวันนั้นต้องต้องได้นายกรัฐมนตรีแล้วไหมคะอาจารย์
เพื่อไทยเขาเขาก็ยังติดภาพของเขาอยู่เขายังติด เอฟ ซี ของเขาแฟนของเขาถ้าเขาสลัดก้าวไกลเนี่ยจะถูกด่าไหมหรือจะไปจับกับประชารัฐเนี่ยคนจะว่ายังไงเมื่อติดตรงนี้มันก็ไปไม่ได้ทั้งชาวบ้านเองทั้งเพื่อไทยเองก็ต้องทุกคนต้องยอมรับอันนี้รวมทั้งลุงป้อมด้วยถ้ายอมรับอันนี้ก็ประเทศก็ไปได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นสสเองก็ต้องกล้าตัดสินใจและก็ต้องสื่อสารออกไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันว่าด้วยเหตุผลและความจำเป็นอย่างไรแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะก็ต้องสื่อสารคุณเป็นผู้นำเป็นผู้แทนมาแล้วเนี่ยแล้วคุณไปแบ่งข้างจนประเทศไม่ไปไหนประชาชนก็ถูกแบ่งด้วยอย่างนี้มันไปไม่ได้ใครจะเป็นคนเริ่มได้คิดล่ะมาตัวหลังก็หนึ่งลุงป้อมลุงป้อมประกาศวางมือนะบอกว่าเชิญต่อไปนี้ทุกท่านจะจับมือกันยังไงก็จะติดที่พวกผมเลยพวกผมทำงานกันมาเต็มที่แล้วก็เกริ่นนำมาสักหน่อย
อืม
แล้วจากนั้นก็โอเค
อืม
ฟรีแล้วนะใครยังติดอยู่บ้างถ้าใครยังติดขั้วติดคอกอยู่ก็โอเคก็ไป stand alone มันยังไปอยู่ที่ไปอยู่ที่อื่นเถอะแต่มันอยู่ที่ความเข้าใจว่าเราพวกเรามีปัญหาร่วมกันตรงไหนซึ่งผมวันนี้ที่ผมตัดสินใจออกมาพูดก็คือเราปัญหาของเราอยู่ตรงนี้เพราะเรามามาสร้างความเกลียดชังระหว่างกันแล้วเรามาสร้างการเลือกตั้งด้วยความคิดความเคลื่อนไหวที่มันไม่ถูกมันเลยไม่สามารถจะเบ่งบานเป็นความหวังเป็นอนาคตได้
เพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจที่สสเองก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้กันไปในการขยายผลขยายความนะคะอาจารย์
ต้องเข้าใจบ้านเมืองต้องการความหวังแต่ความหวังมันมีไม่ได้ถ้ามันยังมีความเกลียดชังเต็มอยู่อย่างนี้
เรียนถามท่านอาจารย์ต่อไปค่ะว่าหากสเต็ปของการตั้งรัฐบาลปลดล็อกต่างๆได้แล้วพลเอกประวิตรวางมือพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ก็วางมือไปแล้วก็ถือได้ว่าสองลุงไม่ได้อยู่ในตัวแปรหรือว่าขับเคลื่อนพรรคการเมืองแล้วที่เหลือก็เป็นข้อตกลงที่ไม่ต้องถึงขนาดรัดแน่นแบบ เอ็ม โอ ยู ให้มันมีความยืดหยุ่นและสามารถที่จะ
อืม
ดำเนินงานทำนโยบายไปด้วยกันและตั้งรัฐบาลให้ได้
อือฮึ
ประชาชนก็อธิบายกันไปให้เกิดความเข้าใจ
แต่ก่อนเขาก็เป็นอย่างนี้สมัยก่อนอ่ะแล้วที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยมาทำ เอ็ม โอ ยู ก็เพราะว่าปัญหาที่หนึ่งหนึ่งสองนี่แหละมันถึงต้องมาคุยกันเรื่องนี้แล้วก็เอาหนึ่งหนึ่งสองออกจาก เอ็ม โอ ยู แต่ถ้าเป็นปกติเขาไม่ต้องมา เอ็ม โอ ยู อะไรกันมากมายหรอกเอาหลักๆพอแล้ว
ไม่เคยมีมาก่อนนะคะอาจารย์
ก็เนี่ยไงก็เพราะมันแบ่งข้างกันมาไงก็เลยจะจับมือกันแบบให้มันชัดให้มันเชื่อกันก็ไม่ได้ทำยังไงจะสลัดการแบ่งพวกการความเกลียดชังอันนี้ออกไปเท่านั้นอ่ะถ้าสลัดได้ก็ไปได้
อาจารย์คะพอพูดถึงในเรื่องของความเกลียดชัง แน่นอนว่าเป็นเรื่องของ emotional นะคะอาจารย์เป็นอารมณ์ซึ่งข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยก็ทำให้คนคนนั้นเกิดอารมณ์อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดรักเกิดเกลียดแล้วก็ใช้อารมณ์ตรงเนี้ยเป็นการตัดสินใจค่ะอาจารย์สเต็ปต่อไปเนี่ยที่ก้าวไกลเขากำลังจะต้องเผชิญอยู่แล้วก็ตัวคุณพิธาต้องเผชิญด้วยตรงนี้อยากเรียนถามมุมวิเคราะห์จากอาจารย์นั่นก็คือคดีความ
อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยแน่ๆอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญสองเรื่องเรื่องแรกคือเอ่อกรณีถือหุ้นสื่อของคุณพิธาอาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีกหนึ่งเรื่องคือการใช้การแก้หนึ่งหนึ่งสองหาเสียงซึ่งศาลรัฐธรรมนูญท่านก็รับไปแล้วตรงนี้อาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคตรงนี้จะเป็นการไปกระตุ้นอารมณ์ด้อมส้มให้ลุกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็เกิดบานปลายเกิดการชุมนุมอะไรไหมคะอาจารย์ควรจะบริหารจัดการตรงนี้อย่างไรดีคะ
คือผมว่ากฎหมายก็ต้องว่าตามกฎหมายนะเฉพาะเรื่องคุณพิธาเป็นส่วนตัวเนี่ยตรงนี้มันก็มี คดีอาญารออยู่ มันแล้วก็มันเป็นปัญหามันก็มีมีการตีความมีอะไรแล้วก็มันถึงขั้นเพิกถอนให้หมดจากความเป็นสสมันผลมันไม่ถึงยุบพรรคยุบอะไรต่างๆแต่นี่มันเอาเฉพาะไอ้เรื่องเรื่องถือหุ้นสื่อนี่นะถ้าสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าตีความว่ามันเป็นการ ขัดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นคุณพิธาก็หมดจากความเป็นสสในตรงนี้เนี่ยสิ่งอันแรกที่ต้องต้องระวังก็คือว่าการยุบพรรคมันจะมีมีพวกหัวใสขึ้นมาบอกว่าในเมื่อคุณพิธามีคุณสมบัติต้องห้าม ตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มาหัวใสว่าตอนคุณพิธา
รับรองสส
มา มาเซ็นรับรองสสส่งเข้าเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็โมฆะไปด้วยเพราะฉะนั้นก้าวไกลหายไปทั้งแผ่นดินเป็นสอบหมด สอบตกเอาออกหมดในตรงนี้ด้วยด้วยความไม่เคารพนะบอกตรงๆผมว่ามันหาเรื่องกันนะฮะมันไม่เกี่ยว
ไม่ควรเดินไปถึงขั้นนั้นใช่ไหมคะ
เพราะ มันในทางกฎหมายมันไปไม่ได้
อืม
นะฮะที่ถ้าจะหาเรื่องนั้นก็ร้องได้แต่มันไม่ใช่ในการที่เขารับรองสสมันก็เป็นแบบพิธีแล้วก็คำพิพากษาของศาลถ้าจะบอกว่าอันนี้อันนี้ขาดขาดคุณสมบัติเนี่ยคำพิพากษาของศาลมันก็มีในวันพิพากษาคือวันที่ศาลสั่งไม่ใช่ย้อนไปถึงวันคุณพิธาเซ็นส่งสสเพราะฉะนั้นนี้ผมผม ขอใช้คำพูดแบบมีอารมณ์เลยนะอย่าทะลึ่งยุ่งเลยล่ะไม่ควรอย่างยิ่ง
อืม ไม่ควรไปถึง
นะผมผม ผมเชื่อว่าผู้ว่าผู้ใหญ่ในศาลรัฐธรรมนูญเขาคงเขาคงไม่ไม่เล่นตามนะผมไปไม่ได้จริงๆผมนึกไม่ออก
ค่ะ ต้องจบที่เฉพาะตัวคุณพิธาคนเดียว
นะ นะฮะทีนี้โอกาสที่จะยุบพรรคมันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันการที่เขาเขาเสนอหนึ่งหนึ่งสองเข้าสภาเนี่ยถ้าคุณเห็นว่ามันขัดรัฐธรรมนูญคุณก็บอกว่าไม่ได้ก็ปฏิเสธเขาไปมันก็ไม่ผิดอะไรนี่ ก็เป็นความคิดของของพรรคเขาเขาเสนอมาแต่นี่ปัญหาก็คือว่าถ้ามันจะเป็นผิดเนี่ยมันมันต้องมากกว่าเสนอหนึ่งหนึ่งสองมันต้องเป็นเรื่องแคมเปญความคิดความเคลื่อนไหวมีการออกโซเชียลมีเดียปลุกระดมใส่ร้ายเพื่อจะหาแรงหนุน ยุคนออกมาเดินขบวนคุณทำตัวเป็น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 คนฉีดความเกลียดชังสถาบันเข้าไปในสังคมเนี่ยมีลักษณะเป็นการรณรงค์ด้วยความเกลียดชังปลุกระดมเพื่อจะอ้างว่าหนุนกฎหมายของคุณแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมัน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 ไม่ใช่กติกาแล้วถ้ามีหลักฐานถึงขนาดนั้นนะว่าเขาใช้โซเชียลมีเดียใช้ใช้การยุยงคนทั้งหลายที่ติดหนึ่งหนึ่งสองนี่เขาอยู่ข้างหลัง นะเขาเข้าไปจ้างวานอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคุณสามารถชี้ว่าพรรคก้าวไกลเขาทำอย่างนั้นแล้วก็รู้กันอย่างนั้นก็โอเคถ้าคุณจะยุบแต่เท่าที่ฟังดูนี่กับกับอีกแค่แค่เขาเสนอกฎหมายเนี่ยมันก็ความคิดความเชื่อของเขาอ่ะคุณว่ามันไม่ถูกไม่รับคุณก็ไม่รับสิคุณจะไปยุบพรรคเขาทำไมอ่ะก็มีแค่ความคิดที่เขาเห็นไม่ตรงกับคุณเนี่ยคุณจะปิดปากเขายุบเขาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วอันนี้อะไรนะคุณอาจารย์ปิยบุตรเขาเรียกนิติสงครามเป็น conspiracy เป็นการสมคบคิดซึ่งอันนี้ไม่ถูกแล้วความเดือดมันจะสูง
เพราะฉะนั้นภายใต้สถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยก็มีบริบทที่จะต้องก้าวเดินโดยที่จะต้องยึดประเทศเนี่ยเป็นหลักและอาจารย์เน้นย้ำในเรื่องของการไม่สร้างความขัดแย้งหรือความเกลียดชัง ทั้งหมดนี้ทุกขามันต้องเดินแบบไปในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายนี้ด้วยกันทั้งหมดนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะถ้าฟังแบบนี้แล้ว
มันควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นสมัยผมในรุ่นของผมเนี่ยในหลวงพระองค์ก่อนเนี่ยท่านท่านก็เป็นหลักอยู่นะฮะใครจะทำอะไรมันทะลึ่งทะลึ่งแบบนี้มันไม่ได้ ทุกคนก็รู้อยู่อะไรควรจะทำไม่ทำแต่มามาสมัยนี้เนี่ย
อืม
เราต้องอย่าอย่าให้ท่านไป ให้ข้างบนท่านต้องมายุ่งมาเกี่ยวมามาดึงมาพูดอะไรอย่างไรพวกเราต่างหากที่ต้องต้องรู้จักได้คิดกันเอง ว่าที่มาถึงบัดนี้มาถึงเวลานี้เนี่ย ก็เพราะเราเราถูกไอ้ไอ้ความโกรธเกลียดเนี่ย เข้ามาสิงเอาออกได้ไหมล่ะทั้งคนเลือกทั้งนักการเมืองเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยผมไม่ได้เกลียดนะผมก็ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณทักษิณผมน่ะมือทำสำนวนยึดทรัพย์คุณทักษิณอ่ะผมขึ้นกปปสแต่มันจบไปแล้วมันก็จบกันให้ก็จบให้มันจบสิมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ถ้าเช่นนั้นอาจารย์ค่ะตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าสำคัญและดีจังเลยค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ได้สะท้อนมุมมองหรือว่าวิธีวิธีคิดหรือวิธีสร้าง mindset ที่ได้รู้ว่าณขณะหนึ่งขณะนั้นที่เราตัดสินใจและดำเนินการบางบางสิ่งบางอย่างไปเมื่อเวลาผันผ่านอย่างที่อาจารย์บอกว่าจบไปแล้วก็คือจบไปแล้วเนี่ยโดยคีย์หลักของมันหรือวิธีคิดของ concept แบบนี้มันต้องเป็นเช่นไรคะอาจารย์เพราะบางคนยังยึดภาพอยู่ค่ะอาจารย์
ผมว่าเมืองไทยมันน่ารักนะเป็นสังคมที่น่าอยู่ผมผมหวงแล้วเสียดาย
ถ้าเกิดยังดำรงความเกลียดชังนั่นหมายความว่าความน่ารักและความน่าอยู่ มันจะหมดไปในท้ายที่สุด
อืม ผมเห็นอย่างยูเครนเห็นประเทศอื่นที่เขาในนามของประชาธิปไตยเนี่ยต่างชาติเข้ามาแทรกบ้านเมืองก็แตกสลายมันเรื่องอะไรนะแล้วไอ้ที่ว่าเผด็จการเนี่ยหรือประชาธิปไตยอะไรที่มาแบ่งกันเนี่ยประชาธิปไตยที่มันมันเร็วกว่าเผด็จการก็เยอะแยะนะลุงตู่กับลุงป้อมนี่ผมยังไม่เห็นเป็นเผด็จการ ใช้อำนาจแบบสมัยจอมพลปสมัยสลงสฤษดิ์ไม่มีเป็นเผด็จการที่ไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไรซะมากกว่าปั๊มปั๊มเป๋ออยู่นั่นนะฮะก็พอนะครับ ที่ทำมาดีๆก็เห็นเห็นกับบุญคุณแล้วท่านวางมือเถอะเพราะท่านนายกเปรมท่านยังบอกเลยผมพอแล้วในลุงตู่ท่านวางมือก็ถูกแล้วลุงป้อมก็จะอย่าไปหลงลมในพวกในพวกเป่าก้น ลงนะครับอยู่เป็นประมุขให้เขาหน่อยก็พอแล้วใครจะเลือกตั้งอะไรก็คิดถึงบ้านเมืองเอามาพูดกับประชาชนเอามาร่วมมือกันไม่ใช่มานั่งดูบอกเฮ้ยมึงพวกใครวะ เฮ้ยมาจับตรงนี้เดี๋ยวชาวบ้านจะ เต็มม็อบหรือเปล่าก็พูดกับเขาดิบอกคิดอย่างนี้เมืองไทยต้องไปอย่างนี้
อาจารย์คะขอเรียนถามอีกหนึ่งฉากทัศน์ค่ะอาจารย์หากในวันที่เพื่อไทยกับพรรคอะไรก็สุดแท้แต่นั่งเป็นฝั่งรัฐบาลและก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลเพื่อไทยฉากทัศน์นั้นอาจารย์มองเห็นอย่างไรบ้างคะ
อือ ผมไม่รู้ก้าวไกลตรวจสอบเป็นเปล่านะ
เขาโชว์ฝีมือความเป็นฝ่ายค้านที่ผ่านมาหลายคนชื่นชมนะคะอาจารย์
ไม่รู้ผมผมไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่คือก้าวไกลเขาคุยกับใครไม่ได้เขากลายเป็นฝ่ายค้านก็ลองคิดดูเขาคงกะเลือกตั้งคราวหน้าเขาคงกะสไลด์แน่ๆก็โอเคเขาก็มีสิทธิ์คิดงั้นถ้าถ้ารัฐบาลใหม่ยังไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีความหวัง อะไรให้ผู้คนถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจมาคนตกงาน ทั้งชนชั้นกลางทั้งข้างล่างเราทำอะไรไม่เป็นมันก็อาจจะเป็นโอกาสของก้าวไกลก็ได้มันมาขึ้นของเขาว่าในในสี่ปีถ้ามันถึงสี่ปีนะ เขาจะทำอะไรแต่สิ่งสิ่งที่ผมต้องการจะบอกก้าวไกลคือว่าจะหาอำนาจจากความเกลียดชังนะจุดเถอะมีคนดีๆที่จะร่วมมือกับคุณเยอะแยะเพราะเขาถ้ามันบ้านเมืองไปไหนไม่ได้เขาก็เห็นคุณเป็นความหวังได้มันมีมันมีมีลมพัดใบเรือแล้วล่ะแต่คุณดันตั้งเข็มเข้าป่าชายเลนซะเลยเป็นอย่างเงี้ยออกทะเลเข้าท่าเข้าทางเดินหน้าไปจริงๆลมใช้ได้กัปตันเข้าท่าผมไม่ตายซะก่อนมีอะไรช่วยก็บอก
ค่ะ ถือว่าชัดเจนเลยนะคะ สิ่งที่อาจารย์ได้ชี้แนะณวันนี้ ที่เหลือก็คงคงต้องจับตาดูสถานการณ์อาจารย์มองอ่ะอันนี้ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์ก้าวต่อไปที่ ทุกภาคส่วนต้องจับตาดูสเต็ปต่อไปแล้วอาจารย์อยากให้มันเกิดขึ้นได้แล้วสักทีวันไหนเหตุการณ์อะไรคะอาจารย์
หนึ่งลุงป้อมลุงตู่ออกทีวีเลยขอบคุณประชาชนผมทำงานมาพอแล้วนะขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่ได้รับเลือกความไว้วางใจจากประชาชนจงมีความสมานสามัคคีจงเห็นกับบ้านเมืองเถอะแล้วท่านสวทั้งหลายที่ถูกเข้าใจว่าผมสั่งได้ผมก็ขอยืนยันว่าท่านเหล่านี้มีอิสระทุกคนมันช่วยกันคิดทำกับบ้านเมืองสร้างเสนอผู้นำดีๆมาช่วยกันให้ประชาชนก็ชื่นใจสักทีโอ้แค่นี้ก็ประเทศมันหายใจเฮือกแล้วนะแบ่งผู้แบ่งเราแบ่งพวกมันจะมันจะหายไปมากๆเลยล่ะแล้วถ้าเพื่อถ้าก้าวไกลได้คิดอีกคนบอกโอเคผมแขวนหนึ่งหนึ่งสองมาคุยกันใหม่เลยตอนนี้ไม่ต้องมีข้อแล้วนั่นคือความฝันทำได้ไหมล่ะถ้ายังติดในความเกลียดความชังอะไรที่สร้างขึ้นมาเอง ประชาชนเขาเลือกมาทำงานด้วยกันแล้วยัง เสือกกัดกันอีกนี่ขอด่าทีนะพอได้แล้ว
ขอเรียกว่าสองจุดนี้คือการถอดสลักแล้วเดินหน้าประเทศแบบนั้นได้ไหมคะอาจารย์
เอาความเกลียดชังออกไปแล้วเอาความหวังมาให้ประชาชนบอกมาเลยพูดเลยรู้ไว้ด้วยประชาธิปไตยมันเกิดจากความเกลียดชังไม่ได้เราไม่ต้องกลัวถ้าเดินหน้าไปทางนี้ ไม่ต้องกลัวจะม็อบจะอะไรเนี่ยมีมีคนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณอีกเยอะไม่ใช่มีอะไรก็แบ่งพวกอยู่นั่นแล้วก็ดูเออพวกจะว่าไง ม็อบจะว่าไงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้จะว่ายังไงงั้นก็ไม่ต้องมาสมัครเสียเว้ย ให้เขาเป็นรัฐบาลไปดิบ้าจริงๆ
เดินหน้าสร้างความหวังโดยไม่ใช้ความเกลียดชังเป็นเครื่องมือ แล้วก็ใช้เหตุและผลอย่าตามกระแสมากจนเกินไปจนเสียทรงจนเดินต่อกันไม่ได้ แบบนี้นะคะอาจารย์
อืม นะนะ
ขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยค่ะ
ยินดีฮะยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์